ในคัมภีร์พระธรรมบท พระพุทธองค์ตรัสว่าในโลกนี้มีสิ่งที่เป็นไปได้ยากอยู่สี่ประการด้วยกัน หนึ่ง กว่าที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็แสนยาก สอง กว่าที่จะดำรงชีวิตรอดก็แสนยาก สาม กว่าจะได้ฟังสัจธรรมก็แสนยาก และสี่ กว่าที่พระพุทธองค์จะเสด็จอุบัติก็แสนยาก การทำมาหากินเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีชีวิตรอด นับว่าเป็นหนึ่งในบรรดาสิ่งที่เป็นไปได้ยากทั้งสี่ประการที่กล่าวมา ทุกวันนี้จึงมีผู้พยายามทำมาหากินด้วยวิธีการที่ทุจริตฉ้อฉล การทำมาหากินโดยวิถีทางที่ผิดศีลธรรม ก็คือรูปแบบหนึ่งของการทำนาบนหลังคน เงินที่ได้มาจากอาชีพที่ทุจริตทางพระท่านเรียกว่าเป็นเงินบาปหรือเป็นเงินร้อนกินใช้อย่างไรก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่ต่างอะไรกับปลาที่เผลอกินเหยื่อ ซึ่งมีเบ็ดแหลมคมซ่อนอยู่ข้างใน คมธรรมประจำวันนี้ก็คือผู้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการทำนาบนหลังคน ย่อมจะหนีไม่พ้นเงื้อมมือของกฎแห่งกรรม